ร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี ขอเรียนเชิญครับ พุทธังอภิปูชยามายามะ อะระหังสัมมาสัมพุทธสูงวิสูงลักข
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มัชฌปมาทัฏฐานา
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
ภทันตา ธัม
สัมมาสัมพุทธัสสะปุริสธัมมสารถิ ลิโกเอหิปัสสิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หลายเหล่านี้
ทั้งหลายผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวาร
คุณธนพรศรีวิราชภริยา
ท่องเที่ยวและกีฬา ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดน่าน และคณะศรัทธาบ้านภูมินทร์ท่าลี่ ทั้งเงินสดและถมสมทบโอนเงินเข้าบัญชีของวัด รวมจำนวนทั้งสิ้น ห้า ล้านบาทถ้วนค่ะ จึงขอ
นังคัจฉามิทุติยัมปิสัง เตอปฏิวา
สืบชะตาหลวงและถวาย
เดี๋ยวจะมาช่วยพัฒนา
นี่บนดอยนี่เรานี่ไม่ใช่ข้าวหลามแจ้งแล้วใช่ไหมไม่เป็นหลอดนีออนแล้วค่ะ
ขนมตาลแล้วก็สีแบบนี้ก็มี
ได้เลยค่ะ